สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้ อยากจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องของบาร์เซโลนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในช่วงพักเบรกนะครับ ทีมชาติข่าวคราวอาจจะมีไม่มากนะครับ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่เขียนออกมาแล้วน่าสนใจนะครับ เป็นสกู๊ปจากทาง อาร์ ดอท คอม หนึ่งในสื่อดังของสเปนนะครับที่ได้พูดถึงเรื่องของมูลค่าของผู้เล่นของบาร์เซโลนาที่เพิ่มมากขึ้น นับตั้งแต่ที่ฮันซี่ฟลิกนั้นเข้ามากุมบังเหียนนะครับ ก็เวลานี้บาร์เซโลนานำเป็นจ่าฝูงลาลีกาแล้วก็ผลงานในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดถล่มยังสบอย ห้า ประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ ซึ่งด้วยผลงานต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้บาร์เซโลนามีการขยับนะครับของมูลค่าของผู้เล่นภายในทีม ทั้งๆที่เกือบจะทั้งหมดนะครับ เป็นผู้เล่นชุดเดียวกันกับที่ชาบีใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่มีปรับเปลี่ยนไปก็คือดานิโอโม และก็เปาบิกตอร์นะครับ แต่ที่เหลือก็แทบจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมเลยนะครับ ซึ่งการมาของฟลิกไม่เพียงแค่ทำให้ผลงานในสนามยอดเยี่ยมขึ้นเท่านั้น แต่มูลค่านักเตะภายในทีมยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับลองไปดูกันนะครับว่ามีนักเตะคนไหนที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่การมาของฟลิกบ้างนะครับ คนแรกเลยที่ชัดเจนก็คือลามีนยามาล ปิดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับลามีนยามาลมีค่าตัวอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านยูโร แต่มาหนนี้ครับจากการประเมินของตลาดกลางอย่าง Transfer Market นะครับ ราคาค่าตัวของลามีนยามาลพุ่งไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ขณะที่ราฟินญาซึ่งกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้นะครับก็กลับมาอยู่ในจุดที่เคยอยู่นะครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเขาก็คือมูลค่าค่าตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร ในยุคของชาบีเนี่ยค่าตัวของราฟินญาเนี่ยลูดกราวลงไปถึง สามสิบ ล้านเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลับมาสู่จุดที่เคยยืนอยู่อีกครั้งหนึ่ง อีกคนนึงครับก็คือในรายของจูสกุงเด้ก็เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยอยู่กับบาร์เซโลนามาหลายฤดูกาลแต่ว่าช่วงท้ายๆนะครับของชาบีเนี่ยมูลค่าของเขาก็ลดลงไป ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยจุดพีคของจูสกุงเด้อยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร การมาของฮันซี่ฟลิกครับทำให้ค่าตัวนะครับของชูสกุงเด้นั้นทะยานกลับมาแตะที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากครับที่นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างชูสกุงเด้ที่ต้องบอกว่า เคยค่าตัวรูดลงไปแล้วต่ำกว่า สี่สิบ ล้านเนี่ยนะครับ ขยับกลับมาอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจาก สาม คนนี้แล้วนะครับที่มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยก็คือเปากูบาซี่ครับ หลังจบฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเปากูบาซี่ภายใต้การกุมบังเหียนของชาบีเอนันเดสเนี่ยนะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร แต่มาเวลานี้ค่าตัวของเปากูบาซี่ขยับไปที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ เช่นเดียวกันกับมาร์คกาซาโดที่ประเดิมสนามนะครับในทีมชุดใหญ่ในยุคของชาบี แต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นมาก ปรับค่าตัวครับจาก หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรมาอยู่ในมือของฟลิกถีบไปถึง สิบห้า ล้านยูโรด้วยกัน ก็ได้ว่าค่าตัวนั้นเพิ่มมากขึ้น สิบ เท่าเลยนะครับเช่นเดียวกันกับมาร์คเบนาวที่ต้องบอกว่าออกสตาร์ทได้ดีแต่ไปโชคร้ายบาดเจ็บ เอ ซี แอล ซะก่อน จากฤดูกาลที่แล้วค่าตัว หนึ่ง ล้านยูโร มาเวลานี้มาร์คเบนาวค่าตัวอยู่ที่ ห้า ล้านยูโรด้วยกันนะครับ เช่นเดียวกันกับเคราร์ดมาตินนะครับที่ได้ประเดิมทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตในยุคของฮันซี่ฟลิกก็ขยับค่าตัวจาก สี่แสน ยูโรมาอยู่ที่ สาม ล้านยูโรด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีค่าตัวมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นกันหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีปาโบตอเร่ครับที่ขยับจาก สาม ล้านเป็น ห้า ล้านยูโร เปาวิกตอร์ที่ขยับจาก หนึ่งจุดห้า ล้านเป็น ห้า ล้านยูโรนะครับ อย่างไรก็ตามในยุคของฟลิกไม่ใช่ว่าจะมีนักเตะที่มีราคาขึ้นอย่างเดียว ราคาตกก็มีแต่ก็พอเข้าใจได้ อย่างเช่นในรายของมาร์คอังเดรแทสติเกนที่มูลค่าลดลงจาก ยี่สิบแปด ล้านยูโรเหลือ ยี่สิบ ล้านยูโร เนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บหนักนะครับ ส่วนแฟรงกี้เดยองนะครับที่เคยมีค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรก็ลดลงมาเหลือ หกสิบ ล้านยูโร อันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่านักเตะไม่ได้เล่นเลยครับ ห้า เดือนด้วยกัน เดี๋ยวเนี่ยฮะพอเริ่มกลับมาลงสนามอย่างสม่ำเสมอค่าตัวก็น่าจะดีขึ้น ในรายของอเดส คริสเตนเซนก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่าตัวลดลงจาก สี่สิบ มาเหลือ สามสิบ ล้านยูโรนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ถ้าประเมินจากมูลค่าทีมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับ บาร์เซโลนามีมูลค่าของนักเตะรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบหก ล้านยูโร แต่มาในยุคของฟลิกนะครับ เพียงแค่ถึงเดือนตุลาคมเท่านั้นนะครับ มูลค่าของทีมขยับขึ้นไปที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านยูโร โซนที่ต้องบอกว่ามีมูลค่าสูงที่สุดนะครับ ภายในทีมบาร์เซโลนาณเวลานี้ของฮันซี่ก็คือในส่วนของกลุ่มมิดฟิลด์นะครับหรือผู้เล่นในแดนกลาง มีมูลค่าสูงถึง สองร้อยเก้าสิบสามจุดแปด ล้านยูโรด้วยกันนะครับ ไล่เรียงลงมาก็มีในส่วนของกองหลังครับ มูลค่ารวมอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านยูโร กองหน้า สองร้อยแปดสิบแปดจุดสาม ล้านยูโร และผู้รักษาประตูอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านยูโรครับ ทั้งหมดนี้ก็คือตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นจากการมาของกุนซือคนเดียวครับ ฮันซี่ฟลิก
Puede llevar la ayuda. Jordi Alba, punto de penalti.